วันนี้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเอารถของหลานสาวมา ทีเนี้ยรถมันมีปัญหา หลานก็พูดไม่ถูกว่ารถมันมีปัญหาอะไร ลุงก็เลยเอารถหลานมาขับดู เราเดี๋ยวจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็กระตุกกระตุกนะเวลาจอดอ่ะ มันกระพริบกระพริบตลอดเลยหมายความว่าอะไรเนี่ยแอร์แบ็กเนี่ย อันนี้มันควรจะ off หรือว่า on อ่ะ ดูแล้วงงนะ เครื่องมันกระตุกกระตุกได้ที่จอดแล้ว ร่มดีมุมนี้ เสียงอะไรมันดัง วันนี้ลืมใส่หน้ากากมาเดี๋ยวไปขอข้างในค่ะ เพราะว่าคนนอกเข้าไปต้องใส่หน้ากากทุกคนค่ะ ปกติแล้วในรถมันจะมี เอ่อ มีแม็กซ์อยู่ข้างในรถ แต่นี่เราเปลี่ยนเป็นรถหลาน มันก็เลยไม่มีให้ใช้เลย เดี๋ยวต้องไปขอข้างในค่ะโอเคถึงแล้ว
This share it news.
วันนี้นะ ร้อยสิบเจ็ดองศาค่ะ แต่ยังไม่ตอนนี้นะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังอยู่ในประมาณ ร้อยสิบสี่ องศา แต่ตอนสามโมงเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น ร้อยสิบเจ็ด องศา ซึ่งร้อนมาก เฮ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันต่อ ซื้อของต่ออีกหน่อยนึงค่ะ ร้อนไหมเดี๋ยวแวะตลาดไหนแถวบ้านเหรอ
โทรมาได้ไง
วอลมาร์ทที่ใหม่ไม่เคยมาเลย อุ้ยร้อนนะตัวไหม้เลยเนี่ย พอเดินผ่านมาตรงนี้แล้วก็เย็นหน่อยเนาะตอนนี้จะกินหนักกันไปทางปลานะ ส่วนมากแล้วจะทำต้มยำ ง่ายแล้วก็อร่อยถูกใจเราด้วยเนี่ยเสียงอันนี้ดังร้อยเปอร์เซ็นต์ What the noise จากพวงมาลัยหรืออะไร แค่ตอนเลี้ยวถึงได้เป็น ดูเครื่องมันกระตุกดิ ดูดิ ไม่เป็น สงสัยเครื่องมันร้อนแล้วไม่เป็นมั้ง ไม่มีเนาะ กลับเข้ามาบ้านต้องพามาดูตรงนี้ก่อนเลยดูสิเนี่ย ร้อนมากค่ะ ร้อยสิบเจ็ดองศาแล้วนะคะ ร้อนจริงๆ ข้างนอก ร้อยสิบเจ็ดองศาแล้ว
ร้อยสิบเจ็ด
อือฮึ
แม่เจ้าโว้ย
<laughs> ร้อนมากเลยอ่ะ โอเค <laughs> พามาดูตรงนี้ วันนี้ไปซื้อของมากี่อย่างเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบอย่าง ในราคานี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดเหรียญสี่สิบห้าเซนต์ ออกซื้อกันทุกวัน โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย